ต่อแต่นี้ไป ไปตั้งใจฟัง บอกโดยตรงก็จำแล้วนะ ทำวัดรัตนาเสร็จแล้ว ก็จะบอกวิธีกระทำต่อไป วิธีทำสมถะวิปัสสนา ต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน วิธีทำสมถะวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลื่อม ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำให้เหลื่อม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ส้นในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ข้างนอกดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา แต่ว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเราหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้ปริกรรมภาวนา ประคองปริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง ตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งอยู่นั่น ที่ฐานที่หนึ่งที่สองเลื่อนกันไปแค่เปลาตา อยู่ซี่ข้างซ้ายชายอยู่ซี่ข้างขวากลงหัวตาจมูกตาออกตามช่องลมหายใจก็ออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่พราวตานะว่าสัมมาอรหัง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 สามครั้งแบบเดียวกัน แล้วเลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับเท้าตาเข้าไปกลางกักศีรษะข้างในไม่ก่อนซ้ายขวาหน้าหลังหน้าบนกลางกักพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ตรงนี้มีลัทธิวิธี ต้องกลับตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย แล้วหลับตาอยู่ตาช้อนขึ้นข้างบน เลือกขึ้นบนเลือกไปเลือกไปจนทั้งค้างแน่น ให้ความเห็นกลับไปข้างหลัง พอกลับไปข้างหลังแล้วก็ค่อยให้เห็นกลับเข้าข้างใน พอตาเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สาม ไปที่สี่ป่าช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักใจเหลื่อมให้ล้ำพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมาย ในฐานที่สี่ป่าช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายไป ถึงป่าช่องคอเหนือโลกกระเดือกเหมือนกลางกลางปากต้นไแก้ว ตั้งไว้ป่าช่องคอ บริกรรมประคองเครื่องหมายที่ป่าช่องคอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเข้าออก กระดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายกลางกักข้างใน กลางดวงธรรมที่ทำเป็นการมนุษย์ที่ใจหยุดนั่นเชียวตั้งคงนั้น กระจายจดไปที่ดวงใสเนี่ยสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ถอยหลังเหนือกลางตัวสองนิ้ว ตรงนั้นมีศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้าย กลางอากาศธาตุหน้าธาตุหน้าขวาธาตุดินหลังธาตุไฟซ้ายธาตุลมเครื่องไม้ซ้ายสะอาดแล้วช่องอากาศกลาง นั่นตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ทำไมถึงเรียกว่าศูนย์ตรงนั้น เวลาสัตว์ไปเกิดมาเกิดแล้วก็มาอยู่ในที่สิบ อยู่ในกลางดวงนั้น กายละเอียดอยู่ในกลางดวงนั้น พ่อแม่มันประกอบธาตุธรรมถูกส่วนก็ตกศูนย์เดียว พอตกศูนย์ก็ลอยขึ้นมาเหนือกลางตัวสองนิ้วเท่าฟองไข่แดงของไก่ใสเป็นกระจกตรงหน้า นี่มันจะเกิดละ นี่ศูนย์ของนั่นละศูนย์ ศูนย์นั่นเป็นสำคัญนัก จะเกิดมาในมนุษย์โลกก็ต้องเกิดด้วยศูนย์นั่น จะไปนิพพานก็ต้องเข้าศูนย์นั่นไปเหมือนกันจะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้าศูนย์นั่นไปเหมือนกันแบบเดียวกัน ตายเกิด เดินตรงกันข้าม ถ้าว่าจะเกิด ก็เดินนอกออกไป แต่ว่าจะไม่เกิดก็เดินไหนเข้าไป กลางเข้าไว้หยุดเข้าไว้ไม่คลาดเคลื่อน นี่ตายเกิดอย่างนี้ รู้จักหลักอย่างนี้ พอรู้จักหลักดังนี้แล้วก็ เราก็รู้ทีเดียวรุ่งเมื่อเช้านี่ใจเราจะวุ่นวายอยู่นี่ มันทำอะไร มันจะเวียนว่ายตายเกิด เอาใจเรานิ่งอยู่ในกลางนั่น มันจะเลิกเวียนว่ายตายเกิด เราก็รู้ตัวของเราอยู่ เราไม่ต้องงอใครเรารู้แล้วเราเรียนแล้วเราเข้าใจแล้ว เราก็ต้องทำใจของเรานิ่งหยุด ทำใจหยุด ทำใจหยุดอยู่ศูนย์กลางนั่น ทำใจหยุดเจ้าไปหยุด หยุดนิ่ง หยุดเจ้า หยุดก็เข้ากลางหยุดชนะกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางซ้ายขวาหน้าหลังหลังบนนอกในไม่ไป กลางของกลาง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 นิ่ง พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เห็นดวงใสแจ่มมันเกิดขึ้นเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ หยุดอยู่กลางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น หยุดอีก พอหยุดถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เกิดขึ้นมาอีกดวงแล้วเป็นดวงศีลเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงศีลนั่นแหละ พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นเกิดขึ้นอีกดวงแล้ว เรียกว่าดวงสมาธิเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงสมาธินั่นแหละพอถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงนึง เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน เรียกว่าดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญานั่นแหละพอถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั่นแหละถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นแหละพอถูกส่วนก็เห็นตัวของเราที่ไปเกิดมาเกิดอ๋อไอ้นี่เองไปเกิดมาเกิดเข้าแบบต้นแล้ว ที่เลยเล่าให้ฟัง ให้รู้จักหลักอย่างนี้นะไม่เคลื่อนละอย่างนี้เคลื่อนไม่ได้ทีเดียวตายตัวเดียวที่บริกรรมว่าสัมมาอรหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาอรหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดกึกอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันแล้วเข้าก็เห็นดวงใส สว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใส แต่ว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุดมันสับสายไปบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาระหัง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 สัมมาพอถูกสองมันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง ถ้าอยากขยื่นหรือเสื่อมหรือขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาระหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย ทางอารมณ์เฉยให้หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดเท่านั้นแหละจะไปนึกถึงมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ ที่บอกแล้ว สมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ให้นายว่าสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดนี่หยุดนี่แหละ เรียนคงนี้แหละให้มันได้คงนี้ซะก่อนหยุดนี่ซะก่อน อื่นอย่าเพิ่งไปพูดมากนักใหญ่โตมโหฬาร พูดหยุดนี่ซะให้มันตกลงกันก่อน มันหยุดได้แล้วหรือถ้าหยุดได้แล้วก็เอาละต่อกันไปอีก ให้หยุดก่อนนะหยุดนิ่ง หยุดเจ้า เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งทำไม่ได้กับเขาอยู่หรือ ทำไมจะไม่ได้ทำจริงเขา ทำไม่จริงนะหากแล้วมันไม่ได้จริงแล้วก็ได้ทุกคนจริงแค่ไหน แค่ชีวิตสิ เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่าเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันไม่ได้ไม่ลุกจากที่ นี่จริงแค่นี้ ได้ทุกคน ฉันเองสองคราว ไม่ได้ตายเถอะ นิ่ง พอถึงกำหนดก็มันได้ ไม่ได้ตายเถอะ นิ่ง พอถึงกำหนดก็มันได้ ไม่ตายสักที พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รูปนั้น ประกอบความเพียรด้วยจาตุรังขริยะองค์สี่ เหลือแต่กระดูกหนังช่างมันเนื้อเลือดแดงเหือดหมดไปไม่ว่า ประกอบด้วยจาตุรังคริยะอย่างนี้ พอถูกส่วนเท่านั้น เวลาหกค่ำ ได้บรรลุบุพเพนิวาสญาณ เวลากลางเวลายามที่สองได้บรรลุจตูปปาตญาณ เวลายามที่สามได้บรรลุอาสวัคยานเล่นตลอดคืน ท่านจริงอย่างนั้นเป็นอาจารย์เราเป็นลูกศิษย์ก็จริงเหมือนกันแหละ ไม่ได้ยอมตาย ไม่หยุดยอมตายกันทีเดียวเอาหยุดจริงๆกัน พอหยุดเข้าเท่านั้นมันก็ จับตัวได้อ๋อ ทางศาสนาเดินอย่างนี้ทุกส่วนอย่างนี้ ก็จำให้มั่นไปทันที มันเนื้อสัมมาระหัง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 สัมมานิ่ง ให้มันคงทีเดียวใจเลือด